สวัสดีจ้าน้องๆทุกสวัสดีจ้าป้าธัญวัฒน์มาอีกแล้วนะคะ <laughs> อย่างที่ป้าธัญวัฒน์บอกนะคะว่าป้าธัญวัฒน์นั้นเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้เลยเพราะว่า อ่าเคยเปลี่ยนไปด้านโน้นแล้วแต่แล้วก็มันแบบว่ามันไม่ชัด อยู่ที่ไฟอ่ะนะอยู่ที่ไฟมันต้องมันต้องมาติดตั้งไฟใหม่ติดหลอดไฟใหม่ให้มันอยู่ตรงกลางนะแต่นี่พอดีลูกชายป้าเขาติดหลอดไฟไว้ตรงริมๆทางนี้นะอ่าตอนที่เขาอยู่นะ ฟ้าหรือฝน มันจะเทมาเพียงไร ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวัน หมดแรงฟ้าเมื่อไรพลัน ลมฝนคงผ่านเลยไป คนสิคนลวงล่อคนสิเจ็บกว่า ร่าเริงเบิกบาน คลื้นเคลง
ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืม
ได้ทันที ฮานาตี้นะ
เจอคนใจร้าย
ใจนะวันนี้ป้าไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปลง YouTube นะ รักกัน ตากฟ้าตากฝนรู้จักไหมแจ้แจ้รู้จักป่ะ เจอหน้าเธอคนลืมคำ จะจำเอาไว้กับใจ เพลงเพราะๆซึ้งๆสมัยก่อนป้าธัญวัฒน์ชอบมาก แล้วก็ชอบร้องคาราโอเกะ
ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงไร
ฮานาตี้นะอ่าน้องๆสนใจธุรกิจก็ทักถามป้าธัญวัฒน์เข้ามานะคะ อย่างที่ป้าธัญวัฒน์บอกนะว่าธุรกิจ TSW นั้นเป็นธุรกิจที่กำลังจะติดอันดับโลกตอนนี้นะผลิตภัณฑ์ทุกตัวก็กำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะ เราไม่ได้เราไม่ได้ทำแค่ธุรกิจเราไม่ได้ทำแค่ขายผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะมันให้จะมีร้านเพชรอีกหน่อยครูก็จะนำอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเราจะเป็นนักธุรกิจขายบ้านเราจะเป็นนักธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์อีกหน่อยเราจะเป็นนักธุรกิจขายรถด้วยเราจะเป็นนักธุรกิจขายรถยนต์ขายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อ่าครูจะ นำเข้ามาทุกอย่างลงมาอยู่ในธุรกิจ TSW เป็นธุรกิจที่กำลังจะติดอันดับโลกอยู่ต่อไปข้างหน้านี้นี่ขนาดยังมาไม่ถึงปีนะ อ่าธุรกิจตัวนี้รู้สึกจะเริ่มมาเมื่อตอน เมื่อตอนเดือนเมษาเองนะเมษาปีที่แล้ว เมษาพฤษภาป้าจำได้ เดี๋ยวนี่กว่าจะถึงเมษาจะถึงนี้ถึงจะถึงจะครบปีนะเพิ่งได้แค่เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนนะนี่ขนาดได้แค่หกเจ็ดเดือนนี้น้องๆหลายคนยังร่ำรวยมั่งคั่งไปเป็นหลายๆคนแล้วนะ ประเทศอื่นก็เหมือนกับประเทศลาวพม่ากัมพูชานะที่เขาเข้ามาแล้วเขาร่ำรวย แล้วเราอยู่ประเทศไทยแท้ๆคนที่ก่อตั้งธุรกิจนี้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนกินทุกคนใช้ได้ผลนะก็คือเป็นคนไทยของเราเราคนไทยสนับสนุนธุรกิจของไทยเราคนไทยของเราสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของไทยเราให้ออกไปไกลทั่วโลกนะ เราคนไทยมาจับมือกันดีกว่าเราไปนั่งทำ Lazada eBay ดีกว่าเราไปนั่งสั่งกิน eBay กิน Lazada แล้วก็กิน Amazon ของเขา ไปเข้ากับเขาไปซื้อกินของเขาไปสั่งของเขาเรามาร่วมกันลงขันกันถือหุ้นกันเป็นเจ้าของบริษัทเป็นธุรกิจที่ไปอันดับโลกเหมือนเขานะเราก็จะได้ อ่ามีเงินมีทองนะเรามาลงขันเรามาลงขันร่วมหุ้นกันนะเราก็ครูของเราจะทำดีกว่าโน่นอีกดีกว่าของเขาอีกนะคะเห็นไหมจะมีร้านเพชรร้านทองเข้ามาหมดแล้วตอนนี้ร้านเพชรก็เข้ามาร้านทองก็เข้ามาแล้วเหลืออสังหาริมทรัพย์นะเหลือขายบ้านนะเหลือขายรถยนต์ครูเขาก็จะครูเราก็จะนำเข้ามาจะให้บริษัทที่เขาต้องการเข้ามาโคกับธุรกิจนี้เอาเข้ามาร่วมนะ เข้ามาร่วมอยู่ใน อยู่ในธุรกิจ TSW เหมือนกันนะเพราะนั้นน้องๆตื่นตัวตื่นรู้นะคะให้เข้ามาในธุรกิจนี้นะ ลงทุนต่ำๆลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย บาทเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ไปเราไม่ใช่ว่าลงทุนเปล่าๆเราไม่ได้เสียเงินเปล่าๆเราได้ผลิตภัณฑ์ชั้นดีไปกินไปใช้นะ กินดีกินดีเราก็บอกต่อเราเป็น เสมือนว่าเราเป็นแบรนด์ของเราเองนะเรากินเราใช้เราผิวพรรณหน้าตาดีขึ้นเราสุขภาพดีขึ้นเราก็แนะนำ หรือบอกแบ่งปันคนอื่นไปนะเราก็ จะได้ทำธุรกิจดีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งแนะนำมาหรือเท่ากับว่าเราเอาบุญไปแบ่งเขานะ
แวงฟ้าเมื่อไรพรัน
นี่นะคะ
ลมฝนคงผ่านเลยไป
โอเคนะคะ อร่อยมากหอมนะ บำรุงรากผมบำรุงฟันบำรุงกระดูกนะคะบำรุงฟันบำรุงกระดูกแล้วก็บำรุงเล็บเราด้วยนะ อ่า
ไม่พูดไม่
กินไปนานๆเข้าผิวพรรณผ่องใสแล้วก็หุ่นฟิตหุ่น firm เข้าด้วยนะกินบ่อยๆนะกินแบบว่าไม่ใช่กินแค่กล่องเดียวสองกล่องแค่มันได้ผลเลยไม่ใช่ยาวิเศษมันไม่ใช่เป็นอาหารเสริมวิเศษแบบนั้นนะ
ใจดำก็มีแต่ช้ำรับกรรม
หลังจากเราดื่มอาหารเสริมพวกนี้ไปแล้วเราก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะน้องจ๋านะคะ
กว่าเจอหน้าเธอคน
ผลิตภัณฑ์จะตามออกมาอีกหลายอย่างนะมีแต่ผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งอย่างนี้ที่ครูสตาร์พรสวัสดิ์พรสวัสดิ์ปันแดงเราจะทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนเพื่อนมนุษยชาตินะ ทุกคนกินทุกคนใช้ หายจากโรคภัยไข้เจ็บผิวพรรณหน้าตาผ่องใสขึ้นหมดนะอ่านะ อย่าลืมว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องดูผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมันขายตัวมันเองได้ไหมผลิตภัณฑ์นั้นทุกคนกินทุกคนใช้แล้วกินดีใช้ดีไหม มีผลตอบรับมา กับตัวคนที่กินที่ใช้ดีไหมถ้ามันดีอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยมันก็ขายมันดีไหมตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของครูเรา ผลิตภัณฑ์ในระบบ TSW ไม่พอขายแม้แต่ตัวเดียวมีต้องต้องสั่งล่วงหน้ามีแต่จองออเดอร์เป็นแถวเลยนะนั่นคือความดีของเขานะ
ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืม
โอเคนะคะ ฮานาตี้นะโอเคนะคะคลิปหน้าก็เจอกันอีกทีนะคะนอกจากสวัสดีนะคะ
ใจ